โอเคค่ะ ก็กลับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมที่น่ารักนะคะ ห่างหายกันไปนะ วันนี้ก็มาเล่นเกมเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตนะช้อปปี้อะไรช้อปปิ้งนะคะทุกคนอ่าเกมของค่าย PG นะ วันนี้มาเป็นแบบ เกมแบบ ไหลๆกันหน่อยคล้ายๆกับเกมอีโมจินะทุกคนเอออ่ะโอเคสำหรับก่อนเข้าเล่นก็ต้องขอเตือนว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ ปะวันนี้เราไปช้อปปิ้งกันด้วยงบอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคนอ่า มา หนึ่งพัน บาทวันนี้นะ มาดูกันว่าจะช้อปปิ้งกลับไปได้เท่าไหร่นะทุกคนเออ อ่ะ bet แรกขอสิบบาทก่อนนะ เคลียร์กระดานไปสักสิบรอบนะทุกคน เกมเขาก็จะเป็นแบบถ้าเกาะกลุ่มกันนะนะ เออ จะเป็นประมาณว่าถ้าเรียงกันสี่ตัวนะ ไม่ว่าจะแถวไหน หรืออะไรก็ช่างถ้าเกาะเรียงกันน่ะสี่ตัวขึ้นไปนี่ก็คือได้เลยนะอ่า จะแตกต่างกับเกมสล็อตอีกแบบหนึ่งนะ ที่แบบต้องเรียงกันสามตัวหน้านะเออ แต่อันนี้คือสี่เรียงสี่ตัวแต่ตรงไหนก็ได้อะเออพูดง่ายๆอืม ไป เข้า scatter น่าจะสามตัวนะ เออ กล้วยมา อือหือองุ่นเออ แอปเปิลไหลลงมาลูก อู้หูน่องหมู เออ โอ้โห ล็อบสเตอร์ ยกแผงสวย ล็อบสเตอร์ยกแผงนะเมื่อกี้ หกร้อยบาท ไม่คิดว่าจะเข้าเต็มขนาดนั้นทุกคน เออ แตกหนักอยู่นะ bet แค่ยี่สิบนะ เออ ชีสมา เออ องุ่นมา โห ส้มกับกล้วย รวยไปดิ อ๋อได้น้อยนะ ได้แปดบาท คูณสอง เอา อยากดู scatter เหมือนกันนะทุกคน อ่ะ จริงๆแล้วเราเคยลงเกมนี้ไปแล้วหนึ่งครั้งนะ แต่ว่าแตกไม่เท่าไหร่นะ เอาวันนี้ขอลองกลับมาย้ำหน่อยแล้วกัน เอาส้มไป ปะปรับเบทกันหน่อย จัดไปสี่สิบเลย ได้เท่าทุนแล้วนะทุกคนตอนนี้ได้เท่าทุนแล้วนะ สำหรับใครที่ยังไม่เปิดใจเกมนี้นะ ลองเข้ามาเล่นดูได้นะ มัน สนุก ได้ตัวคูณด้วย เออ แต่บางคนที่แบบที่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมนี้ก็เพราะว่าอาจจะแบบมองว่ามันเล่นยากดูยากอะไรอย่างนี้เนาะ เออ เออ คูณไป ไข่ เออ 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 ยังเงียบอยู่นะ ทุกคนเหลืออยู่สองร้อยแล้วว่ะ เออ เอา จะตายไหมเนี่ย อัพหลอด ตอนนี้เหลือเงินอยู่สามร้อยนะ <laughs> สงสัยจะไม่รอด เอามา เออ มา โอเค อืม อือ สวย อือ คูณ ไปดี นึกว่าจะไม่รอดนะ เอาไหลมา ไหลมาอีก อือ ไหลมา แอปเปิลไหมอ่ะ ไม่ได้นะ อยากได้ตัวแบบคูณหนักๆสักยี่สิบสามสิบเนี่ย เออหือ อือหือ อู้ ไข่ อือ คูณเท่าไหร่ คูณแปด อือหือ ไหลรัวมากจริง โอ้โห พันแล้วทุกคน พันสี่เจ็ดสิบสองบาท โอ้โห ไหลแบบสุดปังมากทุกคน โอ้โห พอเราใกล้หมดแล้วมันก็แจกเงี้ยนะ ทำให้เราอยากเล่นต่อนะ เออ อ่ะ เราก็ไปคูณอีกห้า อ่า อยากได้ดอกหนักๆเหมือนเมื่อกี้แล้วโห ใส่เต็มบุ้มบ้อมเลยนะ งงเลย อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบถ้ามันจ่ายแล้วมันจะดูดคืนหรือเปล่านะ อ่า เล่นให้ดูเลยดีกว่า เล่นให้ดูจะๆเลยดีกว่า อ่า อ่า นี่แหละอาการนะ มันเป็นอย่างนี้แหละทุกคน ฉะนั้นนะ ถ้าเล่นได้เราก็ควรออกไปถอนนะทุกคน เออ เออ เอา เออ เอา เออ คูณสี่ สวย อืม เอา เมื่อกี้ได้มาพันเจ็ดนะ ตอนนี้กำลังจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะทุกคน เหลือพันสองแล้ว โอ้ย อือ ถ้าสมมุติว่า ไม่ได้กำไรก็ต้องโทษตัวเองนะ ไม่โทษใครนะทุกคน โทษใจที่ไม่รักดีนะเออ มา สักห้าสิบก่อนนะยังไม่กล้านะทุกคน เออ มา อยากรักเบ็ดหนักใช่ไหม เออ อยากลองเบ็ดหนักใช่ไหมได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้ เอ้ย เออ เออ เบ็ดหนักเนี่ย ได้ก็คือได้หนักนะ ถ้าเสียนี่ก็อย่างรวดเร็วเลยนะ เออ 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 ไปไม่เป็นเลยทุกคน <laughs> ไปไม่เป็นเลยตอนนี้เหมือนเรากลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะ นานหน่อยนะคลิปนี้ สู้กันเมามันมาก ไม่ได้เราไม่เลิกนะ โอ้ย อือหือ องุ่น เออ ชีส อู้หู อู้หู คูณหก อือ ขออีกสักสามสี่ร้อยอะ กลับแล้วเนี่ย จะได้ไหม จะได้ไหมทุกคน อ่ะ ใครสนใจนะ ก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะทุกคน อ่า ใครเข้ามาดูแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ เอา เอา ยังไง เออ เอา คุณ เอา มาแล้ว จบสวย โอเค วันนี้ ลุ้นนะ ถ้าไม่ได้ดอกนี้นี่คือกลับแล้วนะ ขอมาเถอะ เออ น่องขาไก่ เอ้ย ขาหมู <laughs> มาเถอะแม่เจ้า มาเถอะ มาเถอะแม่เจ้า มาเถอะ ไม่ลงงงมาก โอเค สำหรับวันนี้มางบ หนึ่งพัน บาทนะ ไต่เต้าไปได้ หนึ่งพัน บาทนะ เล่นมานานพอสมควรก็ยังไม่ได้นะ ก็ได้กำไรแค่พันเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า